สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ แล้วก็ของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลยนะครับ ร้านของเราเนี่ยขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนเพิ่งเข้ามาพบเจอกันนะครับในครั้งแรกเลย ร้านเราจะเป็นร้านที่ขายเครื่องประดับนะฮะมือสองไม่ว่าจะเป็นงานเก่าแบบทองโบราณเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งงานจิวเวลรี่เนี่ยทุกชิ้นเป็นงานมือสองทั้งหมดเลยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ พร้อมใช้งานชุบล้างทำความสะอาดให้ก่อนจัดส่ง แล้วก็ทุกชิ้นจะมีใบรับประกันจากทางร้านให้ครับ ถ้าพี่ๆถูกใจนะครับ แล้วก็เริ่มสนใจในของของทางร้านเราเนี่ยขอเชิญชวนเลยนะฮะให้พี่ๆกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของสวยๆอัปเดตใหม่ๆ ได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับ แล้วก็ถูกใจชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อเนี่ย2ช่องทางนะครับง่ายๆเลย ช่องทางแรกนะครับ เพิ่มเพื่อนกันมาทาง LINE ครับ ID LINE ของทางร้าน @boonpitak @boonpitak นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 โทรเข้ามาสั่งซื้อนะครับที่ 2 ช่องทางนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับมีงานสวยๆมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันจะมีอะไรบ้างที่ถูกใจไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับแหวนไพลินมาดากัสการ์ประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดย่อนะครับด้วยไพลินมาดากัสการ์นะครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะฮะอยู่ที่ 1.10 กะรัตแบ่งเป็นเพชร 10 เม็ดรวม 70 ตังค์และเพชรอีก 4 เม็ดรวม 40 ตังค์ตกเม็ดละ 10 ตังค์เลยนะครับ น้ำหนักรวม 18.50 กรัม ขนาด 57 ราคาขาย 95,500 บาท งานสวยครับ เป็นงานแหวนไพลินสำหรับพี่ๆผู้ชายนะครับ ที่น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้ใช้อีกหนึ่งวงเลย ชิ้นงานนะครับดูคุ้มค่านะครับ ทั้งตัวเรือนที่ทองเยอะน้ำหนักเนี่ยก็บาทกว่าเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่เพชรสวยด้วยเพชรขาวนะครับ เล่นไฟดีตกเม็ดละ 10 ตังค์ในส่วนของไพลิน ได้สีน้ำเงินกำมะหยี่สีสวยมากๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูดอกไม้ประดับไพลินซีลอนนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับนะฮะเกสรดอกไม้ด้วยไพลินซีลอน ประดับเพชร 16 เม็ดรวม 32 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 4.64 กรัม ราคาขายเพียง 19,900 บาท งานสวยมากๆ และก็เป็นต่างหูไพลิน งานเก่านะครับ ช่อของดอกไม้นะครับ ถูกรังสรรค์ออกมาได้น่ารักเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใส่กันครับ
เดี๋ยวเรามาดูของสวยๆอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่เลย ต่างหูซีรอนไพลินซีรอนนั่นเองนะคะ ล้อมเพชร โอ้ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะอันนี้ตาลชอบมากเลยนะคะ สวยมาก ถ้าชอบ CF ได้เลยนะคะ
ต่างหูโบเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 42 เม็ดรวม 30 ตัง น้ำหนักรวม 4.70 กรัมนะครับ ราคาขายเพียง 19,900 บาท หน้าตาดูแพงเกินราคานะครับ ชิ้นงานน่ารักมาก เพชรสวย งานละเอียดแบบนี้ไปดูรีวิวกันเลยนะครับ
มาดูของอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่เลย ต่างหูโบเพชร โอ้โห สวยมากเลยนะคะพี่ๆ นี่เลย มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะพี่ๆ เป็นทรงทันสมัยนะคะ เก๋ๆ น่ารักน่ารัก ถ้าชอบกด CF ได้เลยนะคะ
ต่างหูบุษราคำประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยบุษราคำบางกะจะนะครับ แล้วก็ประดับเพชร 24 เม็ดรวม 96 ตัง น้ำหนักรวม 6.19 กรัมนะครับ ราคาขายเพียง 32,900 บาท งานเรียบหรูดูแพงนะครับ แล้วก็ส่งต่อสุดคุ้มมากๆเลย บุษราคำสีเหลืองน้ำทองประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดี ไปดูรีวิวกันครับ
นี่เลย ต่างหูบุษราคำบางกระจะร้อมเพชร ถ้าชอบกด CF มาเลยได้เลยนะคะ
ข้อมือเพชรซีกแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 80% ประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับนะครับ น้ำหนักรวม 9.46 กรัม ความยาว 17-17.5 เซนติเมตร ราคาขาย 41,500 บาท งานสวยหวานนะครับ แล้วก็ลงตัวมากๆเลยกับความเก่าคลาสสิก แล้วก็ส่งต่อนะครับ ผ่านงานศิลปะในรูปแบบของเครื่องประดับอย่างชัดเจน ชิ้นงานนี้นะครับเป็นของเก่าสภาพดีเพชรซีกได้เม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นแบบไม่รองซับ จะมีสายทองทำเป็นตุ้งติ้งนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของสร้อยเนี่ยก็อย่างที่พี่ๆเห็นเลยฮะ ขนาดกำลังสวย เน้นที่ตัวเพชรนะฮะแบบชัดเจนเลย ถ้าเป็นคนที่รักงานเพชรซีก ชื่นชอบนะครับในงานศิลปะโดยเฉพาะงานไทยๆแบบนี้นะครับ ข้อมือเพชรซีกชิ้นนี้น่าสะสม น่าส่งต่อให้ลูกหลานเป็นอย่างยิ่ง กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูเพชรแถวตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 18 เม็ดรวม 53 ตัง น้ำหนักรวม 3.57 กรัม ราคาขายเพียง 23,900 บาท เพชรสวยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียบๆแต่ก็ดูน่ารักนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับ ได้กับทั้งงานพิเศษหรืองานทั่วไปได้เลย ไปดูรีวิวกันครับ
เดี๋ยวเรามาดูของอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่เลยต่างหูเพชรตุ้งติ้ง เพชรสวยอีกเช่นเคย ใส่แล้วนะคะ ดูพอดี มีความเป็นตุ้งติ้ง ถ้าชอบกด CF ได้เลย
แหวนดอกไม้เพชรไขว้ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.13 กะรัตแบ่งเป็นเพชรมาคีนะครับ เม็ดใหญ่เลย 8 เม็ดรวม 1 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 14 เม็ดรวม 13 ตัง น้ำหนักรวม 3.80 กรัมนะครับ ขนาด 53 ราคาขาย 25,500 บาท งานสวยมากนะครับ หวานๆแบบนี้เนี่ย น่าซื้อแล้วก็น่าใช้มากๆเลย ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันการใส่ทำงานนะครับ รวมถึงการใส่ออกงาน ก็ดูดีแล้วก็ดูหวานลงตัวกลมกล่อมในเวลาเดียวกันเลยครับ ในส่วนของชิ้นงานเนี่ยดีไซน์ขึ้นรูปเป็นดอกไม้ไขว้ประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่เพชรสวยขาวเล่นไฟตำหนิน้อย CF เลยครับ ต่างหูเรือนพุ่มเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% นะครับ แล้วก็ในส่วนของแป้นจะเป็นทองคำ 60% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 2.93 กะรัตแบ่งเป็นเพชรซีกนะครับ ลูกโลกเม็ดใหญ่ 2 เม็ดรวม 30 ตังค์แล้วก็เพชรซีกลูกโลกอีก 72 เม็ดรวม 2.63 กะรัตน้ำหนักรวม 12 กรัม ราคาขาย 79,500 บาท งานสวยมากเป็นต่างหูเพชรซีกลูกโลกที่ได้ ชิ้นงานใหญ่นะครับ ใส่แล้วเห็นชัดสำหรับตัวเพชรเป็นแบบไม่รองซับเล่นไฟวิบวับไปดูรีวิวกันเลยครับ
ชิ้นปัดไปนะคะ นี่เลย ต่างหูเพชรซีก ลูกโลกทรงพุ่ม หู เพชรสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆ เพชรสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆชอบ CF ได้เลยนะคะ
ข้อมือเพชรรอบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 80% ประดับด้วยเพชร 12 เม็ดรวม 1.68 กะรัตหรือตกเม็ดละ 14 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 13.80 กรัม ความยาว 15.4 เซนติเมตรนะครับ ราคาขายเพียง 85,500 บาท ได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็เป็นสร้อยข้อมืองานเก่านะครับ น่าซื้อน่าใช้อีกหนึ่งเส้นเลย ชิ้นงานเนี่ยตัวเรือนเขาจะทำเป็นแพรนะครับ ทองคำงานแน่นหนามากๆนะครับ ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็ในส่วนของเพชรที่ประดับเม็ดละ 14 ตังเพชรสวยขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ หน้ากว้างสร้อยกำลังดี ถ้ากำลังอยากได้นะครับสร้อยข้อมือเพชรแบบใส่ได้บ่อยๆ ใส่ออกงานได้ใช้งานได้จริงกับหลายๆโอกาส CF ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ แล้วก็พี่ๆที่มา รับสินค้ากันที่หน้าร้านนะครับ ร้านของเราเนี่ยมีหน้าร้านแต่ว่าเปิดทำการ 2 วันนะฮะก็คือวันเสาร์อาทิตย์ หน้าร้านจะตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณทุกวันเสาร์อาทิตย์เรียนเชิญนะครับ มาดูสินค้ามาพูดคุยมานั่งเล่นกันที่หน้าร้านได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ แล้วเรามาพบกับของสวยๆงานดีๆแบบนี้กันใหม่ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย